ใครที่เป็นแฟนคลับของเฮียซีกับน้องนูนิวนี่คือใจฟูมาก พี่ต้นจ๋าอยากจะหาถังออกซิเจนมา มาช่วยตัวเองเหลือเกิน เพราะว่ามันรู้สึกขาดอากาศหายใจกับความหวานคู่นี้นะคะ เพราะว่าสงกรานต์ที่ผ่านมาทั้งคู่เขาก็ตัวติดกันพี่ต้นก็ไปเล่นนงเล่นน้ำสงกรานต์แล้วก็มีซีนเด็ดซีนนี้นี่ที่น้องนูนิวแบบหอมแก้มเฮียซีคราวนี้ชาวเน็ตก็แบบแซวกันเยอะมากว่าเอ๊ะนี่มันวันสงกรานต์หรือว่าวันวาเลนไทน์กันแน่
ครับ
เพราะมันหวานเหลือเกินนะคะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งน้องนูนิวของเราก็เพิ่งจะปล่อยซิงเกิลที่ห้านะคะ กับซิงเกิลที่ชื่อว่าจนนิรันดร์ก็ได้น้องออมกรณ์ภัสนะคะมาเป็นนางเอก เอ็ม วี ให้ เดี๋ยวต้องให้แบบเฮียซีมาอวยยศอวยชัยกันหน่อย
ครับ
เพราะคู่นี้เขาน่ารักกันตลอดนะคะ แล้วเมื่อวานนี้ก็เป็นงานเปิดตัวนะคะ photobook เล่มที่สามของเฮียซีกับน้องนูนิวด้วย แล้วก็ยังถือว่าเป็นการแบบฉลองวันเกิดให้กับชาวซนๆแฟนคลับของเฮียซีและน้องนูนิวด้วยนะว่าแต่คอนเซปต์ photobook นี้จะมีที่มาที่ไปอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวไปติดตามชมสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
อ๋อเรื่องนี้ก็เป็นเอ่อครั้งที่สามของพวกเอ่อของหนูกับเฮียแล้ว ปีนี้จริงๆเราอ่ะเอ่ออยากจะทำให้ได้ทุกปีเลยใช่ปีนี้ก็เป็นปีที่สามและปีนี้คอนเซปต์ของเราก็คือ Come Rain Come Shine Come Rain or Come Shine ลืมออกครับเป็นคอนเซปต์ที่แบบว่า
Come rain or อ๋ออ๋อคำชาย
เหมือนเราต้องการจะสื่อว่า คือไม่ว่าจะฝนจะมีฝนหรือว่าจะมีแดดอะไรอย่างเงี้ย เราก็พร้อมที่จะเดินทางไปด้วยกันก็หมายถึงแบบ
ใช่
ระหว่างทางอ่ะเราอาจจะเจออะไรที่เป็นอุปสรรค
ใช่ แดดร้อนบ้างเบาบ้างฝนตกหนักบ้าง
ฝนตกบ้างชื้นบ้าง
เบาบ้างเราก็จะผ่านอุปสรรคนั้นไปด้วยกันกับแฟนๆแล้วก็เราทั้งสองคน
ยี่สิบเอ็ดเนี้ยใช่ก็จะเป็นเอ่อวันครบรอบโซนๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะจัดแบบงาน
ใช่
fansign แบบนี้ในทุกๆปีครับซึ่งปีนี้ก็จัดในวันที่ยี่สิบเลยใช่ก็ปีหน้าก็หวังว่าจะได้จัดอีกครับแล้วก็ถ้าหนูกับเฮียทำ
ครับผม ใช่
photobook เล่มหน้าก็อยากให้ทุกคน อุดหนุนเหมือนเดิม support เหมือนเดิมแล้วก็ อยากให้ลุ้นว่าปีหน้าหนูกับเฮียแบบถ้าทำเนี่ยจะทำ look อะไรอาจจะแบบคาดไม่ถึงก็ได้ไอ้ตอนนี้เอาเล่มนี้ก่อนครับเดี๋ยวจะมีขายที่จีนด้วย
ใช่เราเราจะมีจัด fansign ที่จีนด้วยครับผม
ใช่แล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปที่จีนด้วยครับ
ก็อย่างที่บอกเลยความน่ารักมันหายไปความสวยมันเพิ่มขึ้นไงเราก็แซวเขาชมเขาเดี๋ยวเขาก็ได้ใจ เอ็ม วี สวยทั้งเพลงเลย
เอ่อเฮียน่ารักขึ้นทุกปีแหละครับหมายถึงว่าบุคลิกน่ารักขึ้นทุกปีทุกปี
จอนิรันดร์เราก็ถ้ามองในมุมผมส่วนตัวเรารู้สึกว่าอะไรที่คำว่านิรันดร์ผมตีไปว่ามันคือความสุขความนิรันดร์คือความตลอดถ้าแปลง่ายตลอดไปตลอดกาลอะไรเงี้ยความสุขในแบบใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นความรักในรูปแบบไหนอะไรเงี้ยก็เป็นนิรันดร์ก็คือหมายถึงว่าอยู่กันจนตายข้ามภพข้ามชาติอะไรเงี้ย
เออช่วงสงกรานต์ช่วงสงกรานต์
เหมือนผมเห็นเขาบอกว่าเขาจะไม่ตอบแล้ว แต่ผมก็ไม่ได้ไล่ดูหมดแต่รู้สึกว่าวันนั้นที่เขาไปเพสเพลงแล้วเหมือนผมอยู่ด้วยทุกงานเลย <laughs> ก็เป็นเรื่องปกตินะหมายถึงว่ากอดหอมก็กอดหมายถึงว่าแค่ช่วงนั้นเป็น festival งานสงกรานต์อะไรเงี้ยใช่ครับผมก็กอดหอมกันปกติเห็นเห็นแซวเยอะมากเลยตั้งแต่วันที่สิบสามไปก็ยังมีแซวอยู่เรื่อยๆฮะผมจำความได้เหมือนผมหอมเขาไปก่อนที่เขาจะหอมผมนะ
หรือยัง
<laughs> ก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องมีภาพประกอบไหมอ่ะเออมันก็เหมือนเล่น festival คนก็เยอะเงี้ยมันก็มีถ่ายกันเองบ้างมีคนแอบถ่ายบ้างก็เป็นเรื่องธรรมชาติอะไรเงี้ยครับผมก็น่าจะเป็นความเอ็นดูและแกล้งด้วยอะไรเงี้ยผมสนุกด้วยเวลาผมโดนน้ำแล้วรู้สึกร่าเริงอะไรเงี้ยมันหนาวก็ต้องหาคนกอดอะไรเงี้ย
ค่ะจริงๆแล้วหนูไม่ได้เริ่ม แล้วเขาเริ่มแล้วเขาไม่ได้เริ่มแค่ทีเดียวด้วย
<laughs> อ๋อเหรอเฮียก็จำไม่ได้เฮียก็จำไม่ได้แต่ก็จำได้เหมือนกันว่าไม่ใช่ทีเดียว
หนูจำได้
<laughs> แต่ก็เฮียจะไม่พูดไงไม่เขาเรียกว่าสมยอมครับผม
ใช่ครับ โอ้ย
เขาเรียกว่าถ้าแบบว่าคนโดนกระทำแปลว่าคนหนึ่งไม่สมยอมถ้าการไม่สมยอมคือการอย่างนี้หลบหลบหลบอย่างนี้เออเขาทำท่ายังไงเขาก็ไม่ทำท่าไงเขาบอกว่าจะหอมก็หอมเลยไม่ต้องขออะไรเงี้ย
เฮียเลือกใช้คำ
เพิ่งถามไปด้วย
ก็ปกติก็ไม่ต้องขออยู่แล้ว
เพิ่งถามไปไปไม่นานนี้ขอหอมหน่อยหอมเลยไม่ต้องขอไงเขาพูดเงี้ย
อืมก็จะหอมก็หอมมาขอทำไม
สนุกดีฮะสนุกเพราะว่าเราก็ชวนหนูออกมาอะไรเงี้ยตอนแรกคิดว่าหนูไม่ออกมาเพราะว่าปีนี้มีเพื่อนหลายกลุ่มแล้วก็หลายคนอย่างเงี้ยแล้วก็เด็กๆดูมันดีก็ออกมาหลายคนก็เจอพวก T-Pop คนอื่นด้วยแล้วก็จอยกันด้วยอย่างเงี้ยก็ได้รู้จักกันมากขึ้น
ปกติแบบผมอ่ะเอ่อเมื่อก่อนไม่ได้ไม่ได้เที่ยวเลยคือไม่เที่ยวสงกรานต์เลยครับปีที่แล้วก็ไปครั้งเดียวแล้วก็คิดว่าปีนี้ตอนแรกว่าจะไม่มาแล้วด้วยแต่ว่าอาจจะแบบเป็นเด็กติดบ้านไม่ใช่สายเที่ยวอะไร <laughs> อยู่ว่างก็ชอบอยู่บ้าน
อืม
<laughs> สงกรานต์มันก็มีปีละครั้งเนาะก็ออกไปวันหนึ่งก็ได้แหละใช่แล้วก็วันนั้นนะคนเอ่อเพื่อนในค่ายไปเยอะมากก็เลยโอเคถ้าไปกันเยอะก็เดี๋ยวไปด้วยก็ได้
ใช่
สรุปปรากฏไปแล้วติดลม
<laughs>
<laughs> ออกไม่หยุดเลย
เออแต่ปีนี้ปีนี้ออกเยอะจริงฮะออกเยอะจริง on air วันที่สามพฤษภาคมนะครับผมทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับผมเวลาสามทุ่มครึ่งย้อนหลัง uncut ที่ ไอ ซี อี นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าต้องเก็บใจดูแบบรอ uncut อะเพราะว่ามัน ช่องวันมันได้ชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมเออคือมันเกินชั่วโมงอะตอนนี้ก็กำลังพี่เอาก็บอกว่าซีเรียสอยู่เหมือนกันว่าจะตัดยังไงแล้วก็รอเพลงเลย
ใช่
แต่ตอนนี้ฟังโจนิรันก่อนโจนิรันไม่ได้อยู่ในซีรีส์นะทุกคน
ก็
<laughs> บอกไว้